สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิวการแกะกล่องสินค้า ความจริงต้องบอกว่าเป็นการ unpackaging นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกล่อง มันไม่ใช่ unboxing นะครับ มันเป็น unpackaging สินค้าจาก Lazada นะครับ เป็นชิ้นที่ 2 ที่ผมซื้อมา คือความจริงซื้อมาหลายชิ้นแล้วแหละ เป็น 10 ชิ้นแล้วแหละ แต่ว่าครั้งนี้มันก็มีเรื่องที่มันเป็นจุดที่มันพีคเหมือนกัน ก็คือ ได้รับสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะช้าเลยนะครับ แล้วก็เป็นการบริการจัดส่งจาก Lazada Express นะครับ เองด้วย LEX สินค้าที่ผมซื้อมาในวันนี้ที่ผมสั่งมานะครับ ความจริงสั่งไปวันที่ 26 นะครับ อันนี้จะเป็น Product ในหน้าของ Lazada มันนั่นก็คือ ezshare WiFi SD Adapter นะครับ หรือเรียกว่าเป็น SD card WiFi นะครับ เพื่อจะให้กล้องถ่ายรูปธรรมดาของเราเนี่ยมี WiFi ขึ้นมานะครับ ก็นี่คือ Product ในหน้าสินค้านะครับ ใครสนใจลองมันมีราคาไม่แพงนะครับ ก็คือถ้าเรามี SD card อยู่แล้ว เราก็สามารถจะเอาตัวนี้มาใช้คู่กับกล้อง digital ของเราที่เป็นกล้อง compact หรือกล้องDSLR กล้อง SLR กล้องอะไรก็ตามที่มันใส่ memory card ได้นะครับ เพื่อจะให้มันมี WiFi เฉพาะรุ่นที่ไม่มี WiFi นะ โอเค หลักการทำงานของมันก็คือทำงานแบบเป็น web service นะครับ ตัวนี้มันราคาไม่แพง ถือว่าถูกสุดแล้วในตลาด เพราะมันมีความเป็น adepter เราสามารถจะเลือกความจุของการ์ด SD micro SD card ที่เราจะนำมาใส่ข้างในตัวมันได้นะครับ ก็คือสั่งไปวันที่ 26 นะครับ ตามกำหนดการเนี่ย ทางเมลตอบกลับจาก Lazada เนี่ยบอกว่าจะได้รับประมาณวันที่ 31 กันยาจนถึงวันที่ 1 ตุลานะครับ วันนี้ได้รับจริงๆวันที่ 3 ตุลา แต่สังเกตเข้าไปดูในpantip.com นะครับ ก็จะมีหลายๆคนที่เขามาโพสต์ไว้เกี่ยวกับ Lazada ส่งของช้าของผมเนี่ยเลือกการส่งของเป็นแบบ cash on delivery ก็คือจ่ายตังค์ตอนของมา แต่ส่วนใหญ่คนที่เขามีปัญหาเขาก็มีไปกระทั่งบางคนที่เขารูดผ่านบัตรเครดิตไปแล้วก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่า แพ็กเกจมันไม่มีอะไรเลย Seller Slip เนี่ยให้มาอันเดียว น่าจะมีข้างในอีกนะฮะเขาเอาไปแล้วนะครับ Sender เอาไปแล้ว อันนี้ถูกส่งมาโดย LEX นะครับ ก็คือมันไม่มีการห่อกันกระแทกอะไรนะครับ ครั้งนี้มันมาเป็นแบบ packaging แบบเหมือนเอกสารนะ เหมือนเราซื้อเอกสารอะไรมาสักอย่างอ่ะ ข้างในนี้นะครับ อันนี้จะเป็น seller slip นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สินค้าตัวนี้มันมีราคา 600 กว่าบาทเองนะ 649 อันนี้คือผมได้ราคานี้ ezshare เรียกว่า ezshare แล้วกัน ezshare WiFi micro SD adapter เนี่ย มันมีที่ราคาเนี้ยต่ำสุด คือจริงๆแล้วทุกๆราคาของมันอะฟังก์ชันมันเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เราต้องมาใส่ micro SD card เองใช่ไหมฮะ มันจะไม่เหมือนกับพวก iFi หรือว่าตัว Air Flash Air ของ Toshiba ครับที่ก็จะมีความจุมาให้แล้วนะครับ อันนี้ผม สั่งมาจากร้าน Regent Thailand อ๋อ ร้านนี้ก็ค่อนข้างจะ โอเคนะครับ มีชื่อ อันนี้เป็น Seller Slip นะครับ ได้มาจาก Regent Thailand ตัวประกัน สินค้าตัวนี้ก็น่าจะประกัน 1 ปี แต่เนื่องด้วยความที่มันเป็นแบบผลิตภัณฑ์ประเภท SD card เป็นพวก memory card อะไรเงี้ย ตัวประกันมันจะอยู่ที่ packaging ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บ packaging เอาไว้นะครับ ราคาเต็มมันเนี่ย649 บาท เชื่อว่าถูกที่สุดใน Lazada ตอนนี้นะครับ หมายถึงว่าถูกที่สุดใน รุ่นนี้ Product ชนิดนี้ แล้วก็ใส่โค้ดลด 15% เข้าไป ลดลงไป 97 บาท เหลือ 551 บาทจุด65 คือ 552 นั่นเอง มาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในของ มันจะมาเป็นแบบนี้ ง่ายๆ ezshare WiFi SD ดูแล้วมันก็น่ารักดีนะฮะ ก็จะมีแมนนวลเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะครับ โอเค สำหรับ unboxing เนี่ย ก็ขอจบแค่นี้นะครับ unpackaging แล้วเดี๋ยว การใช้งานเจ้า SD S ezshare SD adapter ตัวนี้เดี๋ยวผมขอศึกษาแล้วก็เดี๋ยวจะ มารีวิวเรื่องของการใช้งาน ezshare ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ